สวัสดีครับผมป๊อปสีมุกดา
สวัสดีครับผมโอปอสีมุกดา
สวัสดีค่ะแป้งหอมสีมุกดาค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเฟรนลี่สีมุกดาในช่วง
ลี่สีมุกดา เที่ยว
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 ไป
ไป
ไปเรื่อยขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากร้านก๋วยเตี๋ยวสีมุกดาที่สนับสนุนเราในทุกคลิปทุกการเดินทางครับ
เรื่อย
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยว่าในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลยอ่าเอาไหมเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับวัดดอนขนากแห่งนี้นะครับถ้ำเป็นถ้ำ
กันเลย
สาธุ
เขาบอกว่าใครได้ลอดฟักทอง
สิริมงคลและชื่อสิริมงคล
น่าจะเป็นด้านขวามือของท่านผู้ชมนะจะเป็นพระนอนอ่าเป็นสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่
วัดดอนขนาก
อ่าดอนขนากแปลว่า
เป็นป่าแห่งหนึ่งที่มีต้นไม้ขึ้นขึ้นเป็นขนาก
อ่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับวัดดอนขนากแห่งนี้นะครับแต่เดิมเป็นที่ดอนมีต้นขนากขึ้นเยอะชาวบ้านละแวกนี้จึงเรียกที่นี่ว่าป่า
ขนาก
ป่าดอนขนากและต่อมาชาวบ้านจึงได้จัดสร้างสำนักสงฆ์ในปีสองพัน
สี่ร้อยเก้าสิบ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบอ่าโดยนาย
นายไลท์อยู่สิริบริจาคให้แปดไร่ค่ะ
อ่า
นายโยกิมเพชรบริจาคให้สี่ไร่สองงานหกสิบตารางวารวมที่ดินทั้งหมดเป็นสิบสองไร่สองงานหกสิบตารางวาค่ะ
ถูกต้องเก่งมากและต่อมานะครับพระอธิการสีทองใช่ไหมพระอธิการสีทองได้มาประจำอยู่ณวัดนี้ได้มีการวางศิลาฤกษ์ในวันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และบูรณะวัดปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆจนวัดเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับและมีการได้รับพระราชทานเป็นวิสุง
สูง
คามสีมาในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
หก
ห้าสิบ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ
ให้แก่บิดาและมารดา
อ๋อ
ปู่ย่าตายายนี้ด้วยเถิด
เห็นแล้ว
นี่คือส่วนไหนครับ
สาธุ
อันนี้คือ
หืม
สาธ
สวนุ
อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร
ฟักทอง ฟักทอง
เมื่อเราอธิษฐานแล้วให้นำปัจจัยมาใส่ในบาตรได้เลยนะครับ
ฟักทองยักษ์เป็นอะไร เป็นถ้ำเป็นถ้ำ
สาธ
เขาบอกว่าใครุได้ลอดฟักทองถ้ำฟักทองใหญ่เนี่ย
จะรวยเงินรวยทอง
เชื่อกันว่า จะรวยเงินรวยทอง
ครับสาธ
และจะตรงกับคอนเซปต์วัดที่ว่า
ุ สาธุ
นะทำไมตากล้องจำได้เอาไหมหนึ่งสองสามลอดถ้ำลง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 แหลมเอาไหม
ลอดถ้ำ ลงลงแพ
โอ้โอ้โอ้
มาจะได้ครบ ผมมาครบคน
หนึ่งสองสามลอดถ้ำ
ลอดถ้ำ
ลงแพ
ลงแพ
แลมังกรแพมังกรที่ไหนล่ะเอาไหม
แพมังกร
ครับครับ
หนึ่งสองสามลอดถ้ำ
ลอดถ้ำ
ลงแพ แลมังกร
แลมังกร
ไหว้พระนอนวัด
ไหว้พระนอน
สาย
วัดดอนขนาก
ดอนขนาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ
ข้อมือนะครับ ด้านที่เรารับเงิน เมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วก็ขอให้ท่านมารอดถ้ำฟักทองก่อนนะครับ
นะ เนี่ยเขากำลังประชาสัมพันธ์
ลักษณะจะเป็นสีเหลืองเรียกว่า เป็นสีสิริมงคลและชื่อสิริมงคล
ข้างในนี้นะครับ จะเป็นภาพจิตรกรรมการวาดเกี่ยวกับ คล้ายๆเรื่องราวในป่าหิมพานต์นะ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรช้างน้ำเหรอ อันนั้นก็กินนารีกินนารีใช่ไหม กินนารี อ่าอันนี้น่าจะนารีผล พญานาค โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน โอ้โห สวยไหมทุกคน อ่าอันนี้เราลอดถ้ำ แล้วก็ลงแพมาแล้ว
แลมังกร
เดี๋ยวเราไปตามหามังกรกัน
สำหรับท่านที่ลืมบัตรเอาไว้ก็มารับได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์แห่งนี้ครับ
มานี่มานี่โอเค จับมือ
แลมังกรอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะเป็นพญานาค
ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับในการ
ไหว้พระนอน
ปูรับอุโบสถนะครับ
วัดดอนขนาก
การสร้างอานิสงส์ให้
ลืมปิดรองเท้า
หืม
ลืมปิดรองเท้า ว่าไหนทำไมคนมองแปลกๆ
นี่นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะฮะ หรือว่าน่าจะเป็นด้านขวามือของท่านผู้ชมนะ จะเป็น พระนอนเออเป็นเป็นพระปางเปิดโลกถูกป่ะเป็นพระปางเปิดโลก อยู่บนภูเขาจำลองนะครับแล้วด้านล่างก็จะเป็น พญานาคทั้งเก้าตระกูลนะครับจะเป็นการจำลองพญานาคทั้งเก้าตระกูล ให้สาธุชนคนใจบุญได้ สักการะกัน ไปดูข้างบนกันครับ
และแลเห็นมังกร บริเวณพระนอน แยกขวาก็จะเห็นพญานาค
อ๋อนี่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  เห็นยังมังกรอ่ะ สูงมากเลย นี่ไง มังกร ว้าว บรรยากาศข้างล่างสวยงามมากนะฮะ
ค่ะ ได้แล้วแล้วแล้ว
สวยมากคุณผู้ชม ถือเป็นงานที่เขาเรียกอะไรวิจิตร
นี่
อ่าปณีตวิจิตรมาก มาดู
มันก็มีถ้ำมันก็มีถ้ำพระนอน
ขึ้นไปข้างบน เขามีคาเฟ่น่ารัก
สวยมากนะ สวยไหม ดูดิมีสี่ทิศเลยนะ ดูดูความวิจิตรของช่างที่ที่เป็นทีมสร้างนะฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมใต้ฝ่าบาทเขาเรียกอะไร
ปลา
ใต้ใต้พระบาทขององค์พระนอน จะมีสัญลักษณ์อะไรเยอะแยะเลย ซึ่งผมผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ดูแล้วมันวิจิตรมากครับ
โอ้สีฟ้าสวยมาก
สวยไหม สวยมากคุณผู้ชม อ๋อ อันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปสาธุก็คงจะได้บุญไปร่วมกันนะครับเนี่ย เพราะถือว่า
แต่แต่ว่าต้นต้นนี้สวยมากเลย
สวยมาก
เนี่ยสีน้ำเงิน ต้นนี้สวยมากเลย
อ๋อ
หนูคิดว่าสวยทุกตรง
ใช่ไหมเพราะช่างเขาวิจิตรมาก
วิจิตรมาก
ปาณีตมากทำออกมาได้วิจิตร
มาก
หนูเห็นเมื่อเช้าวัดล่างมันนะที่เขาทำ ไอเนี่ยเป็นเหมือนพญานาคขึ้นไปตรงบันไดอ่ะ
มีบ่วงนาคบาศด้วย
นั่นแหละ
เขาก็สวยเหมือนกันหน้านั้นนะ
ใช่
เขาทำบ่วงนาคบาศด้วยนะ
เขาเขาเขาค่อยๆทำแล้วก็ค่อยติดเพชรติดอะไร
อ่าอ่า ใช่ คำขวัญว่าไงนะ ลอดถ้ำ ลงแพ
แพแลมังกร
แลพระอาแลมังกรไหว้พระนอน
ไหว้พระนอน วัดดอนขนาก
ขนาก โอเค ตอนนี้เราได้ลอดถ้ำลงแพ แลมังกรไหว้พระนอนวัดดอนขนากน่าจะครบแล้ว
ยังไม่ได้ลอด ลอด
ลอดถ้ำไหมฟักทองแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูตรงตรงจำลองพญานาคเก้าตระกูลกันนะครับ
ครับเรียนเชิญนะ
ไหว้หน่อย นั่งลงทุจ้า
ที่ก่อนนะครับมหาราช เราจะจะถวายในเรื่องให้นำปัจจัย ใส่ไว้ในมือของเรา ในการที่เราจะมาร่วมอนุโมทนาบุญในการปูกระเบื้องรอบพระอุโบสถในครั้งนี้ ก็ขอให้เราระลึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์
เกิดวันอาทิตย์
พร้อมด้วยตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงพระคุณของ
สวยมากคุณผู้ชม นี่จำนะ เปีย โอ้ ยขอโทษเสียงดัง สวยมาก อืม คุณผู้ชม อันนี้ เขาเขียนว่า ร่วมทำบุญกับอะไร
ปู่นิลกาฬนาคราช
อืม อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น องค์พญานาคตอนที่จำแลงกายเป็นมนุษย์ โอ้ ถ้ำมุจริน สวยไหม เสียดายนะครับเพราะไม่มีชื่อบอกว่าใครชื่ออะไรโอ้ขอโทษ ไป
พี่บอกก็ไม่ได้
ขอให้เกิดทันทัศนีอา ในอนาคตการ เรื่องการเกิด ตั้งจิต
เนี่ยเนี่ย สวยไหม ถึงว่าปึ๊บ
ไม่ถ่ายจะเพี้ยน ถ่ายจากฝั่งนั้นมาสวยไหมอ่ะ
สวยมาก ฝั่งนี้ฝั่งนี้สวยกว่าเพราะเป็นไล่สีใช่ไหม
ก็ได้เป็น
อืม ไป
ปลาตัวเออเขาเรียกว่าปลาใช่ไหมอันนี้
อังกอร์ ก็เรียกปะ แล้วตัวใหญ่
ปลา
ตัวใหญ่ๆเลย
ปลา
<laughs> ตอนนี้เราก็ ลอดถ้ำ อะไรนะลอดถ้ำลงแพ แลพระนอน
แลมังกร
อ้อแลมังกรไหว้พระนอนขอไหว้พระนอนวัดดอนขนากครบเป็นที่เรียบร้อย อันนั้นไม้ไผ่
ท่อนไม้
ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหลือ
เดี๋ยวเราจะไปไปไหน
ไปลอดใต้อุโบสถเก่าแก่
ที่มีอายุ
เก่าแก่
กว่า
เอ่อร้อยสิบห้าปี
ถั่วต้ม อะไรนะครับ
ปกติเนี่ยเขาจะไม่เดินกันเฉยๆเขาจะไหว้พระลงอธิษฐานดีๆลงไปรอด
อ๋อ ได้ครับ
ทีนี้มาตอนหลังเนี่ยคนมันเยอะมั่ว
อืม
มั่วก็ไม่รอไม่ไม่รอแล้ว
แม่ชีบอกว่าถ้าจะทำให้ถูกขั้นตอนก็คือไหว้พระขอ
จริงแล้วเนี่ยการการลอดโบสถ์ในที่นี้เราต้องอธิษฐานสิ่งที่เป็นมงคลของเรา
ทำให้ถูกขั้นตอน นี่นะครับ หลังจากจุดธูปไหว้พระขอพรเป็นที่เรียบร้อย อันดับต่อมาเราก็จะมาแปะทองพระประธาน แล้วก็ลูกนิมิตสองลูก แล้วก็ค่อยลงโบสถ์ วิธีที่ผมบอกนะครับ จะเป็นวิธีตามที่ทางวัดแจ้งเลย เพราะว่าผมไปหาข้อมูลมาก่อนหน้านี้ครับ จากนั้นเหลือหนึ่งแผ่นนะครับ เราจะไปแปะที่คานก่อนที่จะลอดพระอุโบสถ นี่นะครับ เขาบอกว่า ขั้นตอนลอดโบสถ์ไหว้พระกราบพระ ปิดทองลูกนิมิต เดินเวียนอย่างน้อยสามรอบ รอบแรกเราจะท่องบทอิติปิโส รอบที่สองท่องสวากขาโต และรอบที่สามท่องสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆครับ ก่อนจะลอดโบสถ์ต้องตีระฆังสามครั้งมาดู
เพราะหนูไม่ได้เหลือแผ่นทอง
อ่าไม่เป็นไร อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อ่ะตะกอน อ่ะตั้งจิตอธิษฐาน โอ้ ลึกอยู่นะ เขาเรียกอะไรสูงอ่ะ
เข้าลำบากนิดนึงนะครับ
นี่นะครับเขาบอกว่าเมื่อเข้ามาภายในแล้วให้เขียนชื่อนามสกุลไว้ที่ผนังอุโบสถแบบนี้เลยนะฮะ
ได้ค่ะลูก
ใช่
รอรอก่อนลูกรอก่อน ดูที่ไปเคยแปะให้น้องเราดู
เอา ไปไป อ่า นี่นะครับเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้น รอบที่หนึ่งให้สวดภาวนาอิติปิโสภควา เพื่อหายจากทุกโศกโรคภัยรอบที่สองสวากขาโตอายุยืนสุขภาพดี รอบที่สามสุปฏิปันโนค้าขายร่ำรวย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  อ่ะ นี่นะครับไม่ว่าจะลงสามรอบเก้ารอบเราจะต้องเคาะระฆังทุกครั้งที่ลงนะครับทุกรอบที่ลง ธัมโม ธัมมังนะมัสไม่ใช่สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูน้องแป้งเอาปากกามา โอ้ มานี่อันเดียวอันเดียวอันเดียว เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ นี่นะคุณผู้ชมเราจะเขียนไว้ ถ้าใครมาแล้วเจอของเรานะครับเราจะเขียนไว้ว่าสีมุกดาถ้าใครมาแล้วเจอถ่ายส่งไปให้เราดูในเพจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กล้องหันนี้ เดี๋ยวเขารู้ว่าเขียนตรงไหนหันนี้ไป
คือนี้
อืมอย่าลืมนะครับถ้าใครเจอถ่ายไปให้เราดู อ่าตัวผมเองออกมาเมื่อกี้ผมก็ยังหาไม่เจอเลย
ชื่อเหรอคะชื่อ เห็นช่องว่างอ่ะปากกาอะไรค่ะหาช่องว่างๆค่ะ นี่ค่ะช่องว่างเยอะแยะค่ะโอ้ยตอนนี้ว่างเพียบเลยสาวตอนนี้ว่างเพียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะไม่ติด
โอ้ยน้องตัวนี้
ติดไหม
กี่เดือนครับเนี่ย
สี่เดือน
เดือนแล้ว
ไม่รอแล้วไม่รอใครแล้วน่ะ เริ่มเริ่มสนิทแล้ว
อืม
เป็นแผล
ไม่ใช่เป็นไก่ อ่ะ ทำบุญ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ชีวิต อันนี้เขาเรียกกระดิ่งเงินกระดิ่งทองอ๋อระฆังเงินระฆังทอง นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการรับชม
ทุกการติดตาม
นะครับขอบคุณทุกการรับชมที่ชมตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงณบัดนี้สำหรับวันนี้ คลิป
คลิป
คลิปวัด
วัด
วัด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 
ดอนขนาด
อ๋อนึกว่าจะคิดไม่ออกสำหรับวันนี้คลิปวัดดอนขนากขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงณบัดนี้ ขอบคุณทุกการกด
ไลค์ แชร์ กด subscribe
อ๋อกด subscribe กด subscribe มาทำงี้ อ๋ออ๋อโอเคทำงี้ก็ทำอย่างนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามเราไปตั้งแต่ แรกอ่าแรกเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มี เอฟ ซี ยกนิ้วให้ด้วย
อ๋อเหรอตั้งแต่แรกเริ่มนะครับจนถึงณบัดนี้ และอนาคตต่อๆไป ขอขอบคุณที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ
ผู้ใหญ่ใจดีจากร้านก๋วยเตี๋ยวสีมุกดาค่ะ
เขาเป็นใคร
เป็นแม่หนูค่ะ
ใช่เขาเป็นผู้สนับสนุนตั้งแต่
เริ่มต้น
จนถึง
ณ บัดนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หืม
ลง ยูทูบ อ่ะถอนงอกอ่ะ
หอยออก
ฮะ
ไม่ออก
พี่ป๊อป ป๊อป
เมืองกาญมีคำขวัญว่าอะไรนะ
แคว้นโบราณ
ที่มัน เรียนไป
แคว้นโบราณด่านเจดีย์มณีเมืองกาญสะพานข้ามโอ่งมังกร
มณีเมืองกาญสะพานข้ามแคว แหล่งแร่น้ำตก
กูจะไม่ใส่อีกชุดเนี้ย
ไป ไหน
ไม่มันไม่เกี่ยวกับชุด
<laughs> มันเกี่ยวกับนิสัยแม่
ขายอะไรคะ
ไก่ย่าง
<laughs> ขายอะไรนะ
ไก่ย่าง
พูดเพราะๆสิคะ
ไก่ย่างไหมคะ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายติดแม่นะเพราะว่าแม่
หมาหมา
ไม่อาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายังมองเลย
ไก่ย่างไก่ย่างไปก่อน
เห็นไหมก็ดีแล้วไงหมามอง ปกติเขายังวางสวยสวยหมาเมินอันนี้สวยหมามอง
พี่ป๊อป
เอากูไว้หน่อย
อย่ารักจะได้